สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะครับสามขั้นตอนง่ายๆ ในการซื้อรถออนไลน์กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพนักงานขายของ Superbest Auto จะจำได้ไหมอ่ะเราไปแบบเงียบๆนะครับ ตามผมมาเลยครับ ต่อทำอะไรอะ
อะอะอะไรครับพี่ อะไรครับ
ไหนลองบอกดิว่าขั้นตอนที่หนึ่งของการซื้อรถออนไลน์เป็นยังไง
ขั้นตอนที่หนึ่งของการซื้อรถอะไรอ๋อ
อ่ะ
มันจะไปยากอะไรล่ะพี่ ก็เข้าไปที่แฟนเพจ
อ่ะว่ามา
Superbest Auto
อ่ะแล้วหลังจากนั้นอ่ะปุ่มเยอะแยะไปหมดแล้วลูกค้าจะรู้ได้ไงอ่า
โอ้ เลือกที่ร้านค้า เข้าไปเลือกรถได้เลย ไปเลือกคันที่ชอบ รถคันที่ใช่
อ่า
แค่นั้นเองพี่
อ้าวแล้วข้อสองอ่ะ
โอ้ย ไปถามอย่างนู่น
อ้าวเหรออ่าแล้วพี่อันอยู่ไหนอ่ะ
ใช่ใช่ อยู่ในห้อง
ไปเงียบๆอย่าไปบอกเขานะ
นะครับ
คนแรกนะครับผ่านไปแล้วนะครับถือว่าสอบผ่านต่อไปเราไปหาพนักงานขายของเราที่ชื่ออันกันนะครับดูซิว่าจะรู้ไหมว่าขั้นตอนที่สองในการซื้อรถออนไลน์เป็นยังไงอ่ะตามมาครับ ทำอะไรอ่ะพี่
อ๋อเขียนใบจองให้ลูกค้าอยู่ครับก็ขั้นตอนนี้ก็ง่ายๆก็เพียงให้ลูกค้าโอนจองมาขั้นต่ำหนึ่งพันบาทถึงสามพันบาท แล้วก็ให้ลูกค้าเตรียมเอกสารเกี่ยวกับการเซ็นไฟแนนซ์ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดแต่อยากสะดวกมาเซ็นไฟแนนซ์ที่กรุงเทพทางเราก็จะมีการ support ค่าที่พักค่าเดินทางให้แต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาเราก็จะมีไฟแนนซ์บริการไปเซ็นให้ถึงที่แล้วก็เกิดไฟแนนซ์อนุมัติเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการรับรถแล้วเจ้านายรู้เปล่าว่าขั้นตอนที่สามเป็นยังไง
เอาแล้วไง เล่นผมเลยไงแล้วเป็นไงอ่ะก็ก็ต้องส่งรถอะดิพอไฟแนนซ์ผ่านอ่ะ
ก็นั่นแหละขั้นตอนที่สาม
นั่นแหละขั้นตอนที่สาม
เออดังนั้นนะครับสามขั้นตอนง่ายๆนะครับอย่าลืมนะครับซื้อรถง่ายนิดเดียวครับเลือกรถที่ชอบเลือกคันที่ใช่นะครับหลังจากนั้นให้เราดูแลคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้ากรุงเทพต่างจังหวัดทุกอย่างฟรีหมดนะครับฟรียันค่าเดินทางค่าที่พักค่าน้ำมันนะครับ Superbest Auto นะครับดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้ให้เราดูแลคุณขอบคุณครับ